สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง anpan Say-Game โอเค วันนี้เรามาอัปเดตเกมนี้กันหน่อยดีกว่าหมู่บ้านแฮมสเตอร์นะครับผมโอ้โหความเดิมคอนที่แล้วนะเราก็พัฒนาหมู่บ้านไปไกลพอสมควรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้แฮมสเตอร์ของพวกเราเป็นยังไงบ้างนะผมไม่ได้เข้ามาหลายวันเลยนะครับ มีตัวนึงอาบน้ำอยู่นะ โอเค <laughs> เหมือนเดิมครับเข้ามาปั๊บก็จะมี โฆษณามาต้อนรับผมนะ ไม่เป็นไรดูไปครับเพราะว่าเขาก็พัฒนาเกมให้เราเล่นนะก็ อุดหนุนกันไปบลาบลาครับ โอเค ความเดิมตอนที่แล้ว นี่ฮะโอ้มีไข่กดไข่ได้อุ้ยไข่กบใช้500เพชรนะครับ ไม่มีเงินนะครับไม่มีเพชรนะครับผมก็เดี๋ยวก็สะสมกันไปก่อนนะฮะ เนี่ยมีชมโฆษณาได้แพ็กเกจทองนะครับ มีแพ็กเกจเพชรนะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตหมู่บ้านก่อนดีกว่าอันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะไปทำอย่างอื่นนะเรามาดูก่อนว่าตอนล่าสุดนี้อ๋อโรงแรมนี่ไง โซนโรงแรมนี่ครับที่เราแบบทำ นี่ฮะมันมีให้อัปเกรดแล้วนะโซนต่อไปคืออะไรเนี่ย ร้านดอกไม้นะครับใช้ 940.6E นะอันนี้เรามีอยู่ 32.9E เรามาอัปเกรดโรงแรมกันก่อนนะครับระหว่างนี้นะ นี่อัปเกรดได้3ขั้นนะครับ โอเคมีร้านแฮมสเตอร์ด้วยนะครับ อัปเกรดแฮมสเตอร์ด้วยนะไม่ได้มานานนะครับผมเดี๋ยวต้องไปรับแฮมสเตอร์ที่ออกไปเที่ยวด้วยนะ ที่เราส่งเอาไว้ใน EP ก่อนนะครับผม กดรับของขวัญอะไรให้เรียบร้อยฮะเนี่ยได้เพชรได้พลอยอะไรก็กดรับไปก่อนครับไม่ได้เข้ามานานนะ ดูวันนี้ผมจะหาแบบมีหนูมานอนด้วยดูดิทุกคน อย่างน่ารักอ่ะ ดูตัวนี้ดิ น่ารักมากเลยเล่นลูกบอลโชว์หน่อยหยิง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  หยิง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 น่ารักไหมครับ น้องอิงนิวมาดูด้วยนะวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับตอนที่ผมอัดอยู่นะน้องอิงนิวเขาก็มาดูด้วยนะครับ แฮมสเตอร์นะครับลูกครับผม
ป๊าป๊าเป็นอะไรอ่ะ
ป๊าป๊าเป็นเจ้าของแฮมเจ้าของ คนเลี้ยงดูหมู่บ้านคนดูแลหมู่บ้านครับลูก
ป๊าป๊า ป๊าป๊าเป็นอะไรอ่ะ
<laughs> ตอบไม่ถูกเลย <laughs> น้องอิงนิวถามว่าป๊าป๊าเป็นอะไรนะ <laughs> ไม่รู้จะตอบยังไงเลยนะ
ป๊าป๊าเป็นลูกอะไรอ่ะ
เป็นลูกอะไรอ่ะลูกแฮมสเตอร์ครับโอเคเราส่งแฮมสเตอร์ไปทำงานกันดีกว่าเดี๋ยวระหว่างนี้นะฮะ ส่งไปเที่ยวดิไม่ใช่ส่งไปทำงานนะ เพื่อที่จะแบบอัปเกรดนะครับผมก็ ให้แฮมสเตอร์ไปนะ โอเคเดี๋ยวเราจะเพิ่มจำนวนประชากรนะครับเอ้ยน้องเสือไม่เอาน้องเสือต้องอยู่กับป๊าป๊า น้องเสือเดี๋ยวป๊าพาไปดูน้องเสือโอเค ให้แฮมสเตอร์4ตัวนี้นะครับผม ทำภารกิจนะครับแล้วก็ท่องเที่ยวไปในตัวนะ
คือน้อง ไหนคือน้อง เตอร์ยูบาบาชิ
ปาชี้เหรอครับเดี๋ยวพาไปดูน้องเสือไว้ พาอิงนิวไปดูน้องเสือก่อนนะฮะ น้องเสืออยู่ไหนเอ่ย
อันไหนคือป๊าป๊า
อันไหนคือป๊าป๊าเหรอหมดเลย
หมดเลยเหรอ
ครับ
ตั้งหมดเลยคือป๊าป๊าเหรอ
ใช่เดี๋ยวหาน้องเสือให้ก่อนน้องเสือไปไหนเนี่ย น้องเสือหายไปไหนเนี่ยน้องเสือ
ไหนน้องเสือ
หาน้องเสือไม่เจอครับ มีใครเจอน้องเสือบอกทีนะฮะ
มาม่า มาม่าป๊าป๊า
นี่น้องเสือเจอแล้วอ่ะ นี่อีนิวถามหาน้องเสือครับนี่ฮะน้องเสือเห็นไหมเห็นน้องเสือไหม นี่ไปเอาลูซี่มาโชว์หน่อยเร็วลูซี่ นี่ก็มีลูซี่ใช่ไหมครับ
เนี่ยเราเห็นแล้วสิ
โอเค โอเคให้อาหารน้องเสือนิดนึงฮะไปเดี๋ยวเราจะไปอัปเดตกันแล้วนะครับผมเกมนี้มันไม่มีอะไรมากกว่านี้ครับผมก็ง่ายๆเลยครับก็ <laughs> หลักการนะครับดูโฆษณาฮะเอาเงินมาปั๊มแล้วก็เพิ่ม หมู่บ้านไปนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะไปตันตรงไหนนะ เราไปดูกันนะครับโอเค 8.2e นะโอเคได้รับนะครับผม ใน part นี้ ในช่วงโฆษณาถ้าใครรู้สึกว่าไม่โอเคกับการดูหรือว่ารำคาญสามารถรีไปได้นะครับอันนี้ไม่ซีเรียสนะก็คือกดกอไปได้เลยนะครับผมแต่ว่าคือผมแบบไลฟ์สดไม่ได้ตัดนะอันนี้คือ record แบบไม่ได้ตัดนะครับผมสามารถที่จะแบบว่าข้ามไปได้เลยนะ โอเคก็คือมันต้องดูครับถ้าไม่ดูมันก็ต้องใช้เวลานะมันต้องอัปเดตนะครับยังไงก็ต้องดูครับมันเกมมันออกแบบมาแบบนี้นะ โอเค ไป ซึมได้มาแล้วนะฮะเราก็อัปเดตน้องหนูกันนะฮะ โอเคมีอะไรอ่ะจดหมายบึ้มโอ้มีกอหญ้า นี่ฮะมีกอหญ้าให้หนูมาขุดเงินนะครับ มีอัปเดตกอหญ้านะเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าเงื่อนไขของการเรียกแฮมสเตอร์ เฝ้าโรงแรมเนี่ยต้องใช้หัวใจกี่ดวงนะ นี่ฮะ 92.4F นะครับตอนนี้เริ่มมี16เองนะโหยังห่างไกลนะครับเราก็คงต้องปั๊มต่อไปนะ 14.3 FR ก็ได้เกือบครึ่งนะอ่ะต้องยอมดูครับ
After waking up, you find you've become a
เช่นเคยใครที่ไม่อยากดู โฆษณากดข้ามไปได้เลยนะครับผม
restaurant owner. The restaurant is so shabby,
สามารถรีได้เลยนะ
you decide to
รีได้เลยพี่ต้องดูโฆษณาเพราะว่าพี่แบบ
upgrade.
ว่าเล่นยาวเฮ้ยเกมนี้ก็น่าเล่นนะ
Too many guests, you can't cope with it.
ดูดิ
You decide to
ภาพน่ารักดีนะฮะ เกมอะไรเนี่ย
hire staff.
<laughs> เกมแมวนะ บางทีดูโฆษณาก็รู้สึก ดีนะบางทีมันก็มีเกมอะไรน่าเล่นให้เราแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะอยากจะเล่นตามครับ
Restaurant has worth 100 million. You decide to
อันนี้อะไรเนี่ย Animal ครัวสัตว์หรรษานะครับนี่เนี่ยภาพมันน่ารักดีเหมือนสติกเกอร์ไลน์กระดุกกระดิกได้นะต้องไปโฆษณาให้เขาซะงั้นนะไม่ได้เงินนะครับบอกก่อน เป็นการโฆษณาที่ไม่ได้เงินนะฮะ นะตรงนี้เงินก็อัปเกรดไปก่อนนะครับผมระหว่างรอนะ มาแล้วนี่คือลูซี่ครับอันนี้คือแฮมสเตอร์ของผม น้องลูซี่ครับอ้วนตุ๊บเลยดูดิ นี่ฮะลูซี่ เราก็มีแฮมสเตอร์เหมือนกันใช่ไหมชื่อลูซี่นะหลายคนถามหานะครับในช่องหลักยังไม่เคยเปิดตัวลูซี่ให้ทุกคนได้เห็นนะฮะ
เนี่ยไหนเสือ
น้องเสือ
เสืออยู่ไหน
หาน้องเสืออีกแล้วเหรอ
ใช่อยู่นี่
เอาน้อง
นี่ไง
นิวอยากเห็นน้องเสือนะครับนี่น้องเสือเป็นไง น่ารักไหมให้น้องเสือเล่น อ้ายเลยเหรอเอาไปทิ้งก่อนเร็วไอ้นิวไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาไปทิ้งลูกป้ายป๊าป๊าไม่ได้นะเอาไปทิ้ง
หายไปแล้วอ่ะ
เอาไปทิ้งเร็ว โอเคดูน้องเสือเล่นลูกบอลนิวดูน้องเสือเล่นลูกบอลเนี่ยน้องเสือเล่นลูกบอลเห็นไหมลูก โอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อครับภารกิจของเราก็ไม่มีอะไรเยอะครับดูโฆษณานะครับผม
เดี๋ยว
ดูโฆษณาต่อไปครับเพื่อ <laughs> อยากได้เงินอยากได้ทองก็ต้องดูโฆษณาครับครับผม ไทเกอร์อยู่ไหนไทเกอร์เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกขอให้โฆษณามัน run ก่อนนะครับ ดูไทเกอร์อะไทเกอร์อะน้องนิวบอกดูไทเกอร์อะนะครับ ว้ารีได้นะตอนนี้ใครเบื่อโฆษณารีได้นะครับคือผมอัดแบบไม่ได้ตัดนะครับต้องบอกก่อนว่าไม่มีเวลาตัดนะ เลยต้องแบบไปอย่างนี้ครับไปทางดุ้นเลยครับเล่นแบบไหนไปแบบนั้นนะ ไปทางดุ้นเลยนะครับสดๆเลยครับเล่นแบบ real ๆไปเลยนะ โอเค เราต้องการเงินครับเพชรยังไม่เป็นไรครับผมยังไม่ได้ต้องการมากนะผมก็ยังไม่ดูนะเน้นของที่ได้ใช้จริงๆนะฮะ คือได้เงินมามันต้องได้ใช้นะครับผม ระหว่างนี้ต้องสะสม หัวใจหนักๆเลยนะถ้าจะเปิดหนูตัวนี้ออกมานะครับ ผมว่าผมส่งไปทำงานอีกดีไหมเนี่ยเดี๋ยว อัปเกรดโรงแรมเพิ่มบึ้มเป็นไงโอ้มีหลังคาแล้วเป็นไง ใช่ย่อยนะครับอัปเกรดบุรุษไปรษณีย์กันนิดนึง ไปรษณีย์ครับอัพหนักๆไปเลยนะตอนนี้เพราะว่าไปรษณีย์จริงๆก็ยังเลเวลไม่สูงนะครับ นี่ฮะผมพยายามอัปเกรดถามว่าอัปเกรดไปได้อะไรเราสังเกตตรงนี้นะฮะจะมีค่าเงินครับมันจะทำให้ได้เงินเยอะขึ้นนะครับ ในการอัปเดตแบบนี้จะได้เงินเยอะขึ้นนะครับผม
Hello ลูซี่
ลูซี่มาด้วยเหรอลูซี่อยากเห็นลูซี่อยากดูหมู่บ้านครับนี่ฮะลูซี่ก็เป็นหนูแฮมสเตอร์ครับอยู่กันมานานแล้วนะตัวนี้น่าจะ2 ปีได้แล้วครับผม2 ขวบ3 ขวบแล้วอยู่มานานนะครับ หนูตัวจริงนะ เป็นพันธุ์ Winter White นะครับอ้วนตุบเลยตัวเมียนะฮะผมเลี้ยงอยู่ตัวเดียวนะตอนนี้ โอเค มันก็จะประมาณนี้ไหม คือ ถ้าหากว่าเราไม่เล่นผมแนะนำนะช่วงที่แบบว่าจะแบบจะออกไปอยู่พักใหญ่ๆอะครับผมแนะนำว่าให้ส่งน้องหนูครับไปเที่ยวให้หมดนะ เนี่ยส่งน้องหนู
ทำลูซี่ตก
ไปเที่ยวให้หมดนะครับ เกาะในฤดูหนาวโอเคมาดูกันมีอะไรในนี้ครับผม
อยากดูเสือ
น้องเสืออยู่ที่เกาะเดี๋ยวเปิดมาเอาให้ดูเอาลูซี่ไปเก็บก่อนครับคนเก่ง เอาลูซี่ไปเก็บให้ป๊าก่อน ได้แต่เอาลูซี่ไปเก็บให้ป๊าก่อนครับลูก มาดูกัน อันนี้คืออะไรอ่ะแค่เล่นรอบกองไฟเฉยเหรอ อันนี้ส่งได้2ตัวนะอ่ะส่งมา2ตัว น้องน้ำตาลกับน้องเสือนะเอ้ยน้องน้ำตาลนะครับกับน้อง normal นะ นี่ฮะวิ่งกระดุกกระดิกกัน2คนนะครับคือเขาก็จะทำการหาถุงเท้าให้เรานะ ไปดูอีกที่หนึ่งผมก็ยังไปไม่หมดนะครับอันนี้ก็ไปลองอัปเดตแล้วดูอีกที่หนึ่งนะ นี่ฮะกลับมาที่หมู่บ้านนะฮะณหมู่บ้านหนูแฮมสเตอร์ครับ ตอนนี้หนูที่อยู่ในหมู่บ้านเราเหลือกี่ตัวเนี่ย ก็เหลือก็ยังเหลือเยอะไหม ก็ยังคงเหลือนะครับแต่อาจจะไม่เยอะมากนะ อ่ะรอบนี้เราส่งไปที่ เกาะในซากุระดูครับ เกาะในซากุระ อันนี้ให้หาดอกไม้เนาะใช่ไหมไม่แน่ใจ โอเค โอ้โหน้องไก่มาด้วยเหรอ ไม่เอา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 ได้ไหมอ่ะเป็นตัวอื่นได้ไหมอ่ะเนี่ย อ่ะน้องดำกันเดี๋ยวน้องดำก็ได้อ่ะสองตัวนี้มา
ไหนไก่
น้องไก่อยู่ที่นู่นครับให้เดินเป็นมิ่งขวัญกันฮะเดินน่ารักน่ารักนะผมชอบดูเพลินๆนะน้องไก่ กลับไปดูน้องไก่เดี๋ยวให้น้องอีกนิวดูน้องไก่หน่อยครับน้องอีกนิวยังไม่เห็นน้องไก่ นี่อยากเห็นน้องไก่นี่ไงน้องไก่อยู่นี่ นี่ครับน้องไก่เนี่ยนี่ไง น้องไก่ เดี๋ยวให้ปั้นตุ๊กตาหิมะให้อีกนิวดูยังเป็นไงน้องไก่น่ารักไหม
เอ้าทำไมมีแฮมสเตอร์อยู่ในปากด้วยอ่ะ
น้องเตอร์อยู่ในปากเขาใส่ชุดครับเป็นแฮมสเตอร์ใส่ชุดไก่ครับลูก มีน้องไก่2ตัวนะเนี่ยมีสีนี้ด้วย น้องไก่มีหมวกเห็นไหม อีกนิวครับนี่ไงน้องไก่มีหมวก
อีกแล้ว
ไม่จับมาวางอย่างนี้สิลูก น้องอิงนิวของเรานะฮะ มาอัปเดตกันต่อ นี่ไปอัปเดตคาเฟ่นะครับอัปเดตมันจะขึ้นมาตรงนี้ครับไม่มีอะไรมากครับตอนนี้ก็เนี่ยปลาโลมามาให้ดูอีกแล้วนะฮะดูซิรอบนี้ได้อะไร
บอลมาอยู่ไหนอ่ะ
7.1 F นะครับแล้วก็
บอล
14.3 F 7.1 F 14.3 F นะครับ ก็ EP นี้ก็น่าจะประมาณนี้ไหมครับไม่แน่ใจนะเพราะมันก็ยังไม่มีอัปเดตหลังๆมันต้องเพิ่มขึ้นนะจริงๆอ่ะก่อนที่ผมจะเล่นอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคือผมต้องมาเล่นต้องมาดูก่อนนะครับหมายถึงว่าต้องเข้ามา โอ้ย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 แป๊บนึงนะเก็บเพชร ผมต้องเข้ามาดูก่อนในที่นี้หมายความว่าต้องเข้ามากดดูโฆษณานะครับผมเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยผมจะดูโฆษณาผมคิดว่า EP หน้าตอนเข้ามาเนี่ยน่าจะมีหนูโรงแรมน่าจะมาแล้วครับแล้วอาจจะสามารถเปิด ช่องทางตรงนี้ได้นะช่องทางของเนี่ย สวนดอกไม้ครับอาจจะได้สวนดอกไม้มาด้วยนะแต่ว่ามันต้องดู วิดีโอหนักๆเลยครับเกมนี้ โอเค เอาเป็นว่าสำหรับ EP นี้ประมาณนี้ก่อนนะครับผมเป็นการอัปเดตนะหลายๆคนก็มีคน inbox มาถามนะว่าเอ๊ะหนูเป็นยังไงแล้วนะครับผมก็อัปเดตคร่าวๆให้ดูสั้นๆนะแต่ว่าเดี๋ยวรอบหน้าสัญญาว่า จะเจอกับน้องหนูนี่แน่นอนครับเดี๋ยวผมจะกลับมาดูวิดีโอดูโฆษณาหนักๆเลยนะเพื่อเก็บเงินนะครับมาเปิดให้ทุกคนได้ชมกันนะโอเคก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมและแน่นอนว่าฝากช่อง anpan say-game ด้วยนะครับผมอยากให้ได้ 1,000 sub นะช่วงแรกเพื่อที่จะสามารถเปิดชุมชนได้นะครับจะได้ประกาศได้ว่าจะมาไลฟ์สดช่วงเวลากี่โมงนะครับสำหรับ EP นี้ประมาณนี้แล้วกันขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมบ๊ายบาย